นี่ก็คือ
เอออะไรอย่างงี้ มาเห็นแต่หมอกอ่ะ
อันนี้ก็เนื้อเนื้อควายเนื้อควายหมักเนื้อควายทำไงไปหมัก
หมักซอส
อ๋อ
หมักเครื่องนะ
หมักเครื่องแล้วก็ตากแห้ง
หมักเครื่อง
อ่านะครับชิมดูสิอ่ะ
ลองชิม
อ่ะลองชิมดู
อืม
ลองชิมดูกัน
มันกินได้เลยใช่ไหม
ชิมอ่ะ
อืมมันเป็นเนื้อแห้งๆมีสมุนไพรเยอะมากเลย
อืม
ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย ไม่มีกลิ่นสมุนไพร ถ้ากินข้าวเหนียวน่าจะอร่อย
อืม
อืม
ว่างต้องทอดหรือทอด
ย่าง ส่วนที่ที่นี่เขาสามารถเขาย่าง ลงจากข้างบนมานะคะ จะเป็นน้ำตกแล้วก็ในน้ำตกเนี้ยมันอยู่ในหมู่บ้านของกัดกันนะ ไปดูน้ำตกกัน หมู่บ้านกัดกันเป็นแบบเป็นประมาณเหมือนเดินเที่ยวได้ทั้งวันอะ เดินแบบชมอะไรเล่นๆเรื่อยๆที่ถ่ายรูปเยอะนะ นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว เห็นน้ำตกไหม ใช่ แล้วก็ตรงนี้มีน้ำตกด้วย ข้างหลังจะสีเข้มกว่า อยากมีบ้านอยู่แบบนี้เนาะ มีน้ำตกมีอะไร แล้วเขาจะแบบเขาจัดที่ไว้ให้ถ่ายรูปอะเยอะมากอะ เดินเล่นซึมซับบรรยากาศน้ำตกเย็นๆ บรรยากาศเย็นๆ ชื่นใจมากเลย ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาแรงๆอีก เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานลอยไปฝั่งโน้นกัน มีบ้านหลังน้อยๆ น่ารักดี นี่ น้ำไหลลงมาแล้วก็ตำข้าว นี่แล้วก็ ตำ
เพื่อให้เราเข้ามาถ่ายรูป แล้วเดินเข้ามาอีกนิดนึง มันก็ จะเป็น เหมือนเขาหิน เขาหิน เหมือนในหนังจีนอะ มีจุดถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปเดินขึ้นไปนู่น สูงสุดเลย ดู เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปข้างบน จุดชมวิวสูงสุดแห่ง แห่งเมืองซาปา
ซาบา
นี่เดิน ทางเดิน ขึ้นไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ดูเมืองของ ซาปาได้ทั้งหมดเลย เกือบจะสามร้อยหกสิบองศา นี่ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่เดินเข้ามาเลย โรงแรมซาปาเซ็นเตอร์ ใหญ่มาก
ดูน้องสองคนนะ
นอนสองคน <laughs> เขาให้มาสามคน นอนตีลังกาได้เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่า ว่าอร่อยหรือเปล่า ใส่เครื่องปรุงลงไป
เราจะกินสั่งมาห้าไม้
นี่ได้มะเขือ
ใช่ กับ
มะเขือเผากับอะไร หมู
หมูไส้ข้างในเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมนะ แล้วก็เดิน มากระจึ๋งหนึ่ง